สำหรับธีมวันนี้นะครับ เราจะมากางเต็นท์ด้วยอุปกรณ์ที่ทั้งหมดไม่เกิน สิบ โล เดี๋ยวเราลองมาดูครับว่าเพชรอะไรมาโชว์บ้าง เริ่มจากเปิดมานะครับ เจอหมอน หมอน Snow Peak ครับ นะครับ ผมว่าหนักประมาณขีดหนึ่งได้ สองเบาะนะครับ เบาะรองนั่ง Snow Peak นะครับ เป่าลม อ่า สบาย ต่อไปเต็นท์นะครับ ยี่ห้อ ซี แพ็ค เป็น Limited นะครับ ในเมืองไทยไม่น่าเกิน สอง ตัว คุณสมบัติของมันนะครับ เบาที่สุดนะครับ ผมเคยชั่งประมาณสักไม่หลักขีดนะฮะ ผมยังไม่เคยเจอยี่ห้ออื่นนะครับ ที่นอน สอง คนแล้วเบากว่านี้ อันนี้เป็นไม้เดินป่านะครับ Trekking Pole นะครับทำมาจากคาร์บอนเคฟลา อันนี้นะครับ เป็นเตาชีวมวล เป็นไทเทเนียมเบามากครับ ในกระเป๋านะครับ เป็นอุปกรณ์เครื่องครัว มีหม้อข้าวไทเทเนียม หัวเตา แก้วน้ำไทเทเนียม ถ้วยเซล่าไทเทเนียม เก้าอี้ lightweight ยี่ห้อฮีนอก จุดเด่นของเก้าอี้ตัวนี้นะฮะยี่ห้อฮีนอก ซึ่งผ้าเนี่ยเขาบอกว่ามีความเบามาก เขาให้รุ่นชื่อว่า lightweight เลย เหมาะสำหรับนักเดินป่านะครับ เคลื่อนที่ไวคล่องตัว และชุดทั้งหมดนี่นะฮะเป็นชุดเคลื่อนที่ไวของผม ที่น้ำหนักทั้งหมดไม่เกิน สิบ กิโล ด้วยเทคโนโลยีตอนนี้ออกมาวัสดุที่ทำให้เราสามารถท่องเที่ยวได้สบาย และอนุรักษ์ธรรมชาติ